ในที่สุดเขาก็รับรู้ถึงความเสียใจที่คุณเคยได้รับ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ แปดดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก คิงถือดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟนะคะที่ขึ้นมา พลังงานของคุณเป็นคนที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยว ไม่พูดมาก ไม่พูดเยอะ พยายามจะต่อสู้ พยายามจะดิ้นรน ไม่ไว้ใจใครนะคะ เชื่อใจใครค่อนข้างยาก มีคนไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจกับคุณก็ได้ ลึกๆในใจคุณยังไม่ลืมเรื่องราวนั้น ปัญหาอุปสรรคนั้นนะคะ ความเจ็บปวดที่คุณได้พบเจอ คุณยังฝังตัวเอง ยังคงขังตัวเอง ไว้กับความรู้สึกนั้นอยู่ แต่ก็มีความเข้มแข็งมากพอที่จะไม่ยอมให้ความเจ็บปวดนั้นมาทำลายชีวิตของคุณ เงียบๆนิ่งๆไม่สนใจใครแล้วก็มีศักดิ์ศรีในตัวเองมากๆนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันบ้าง คนที่เคยทำให้คุณเสียใจเขาคือใครนะคะ Justice พลังงานของคนราศีตุล เด็กถือดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ห้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หกไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟมาครบทั้งสี่ธาตุ เป็นคนที่ชัดเจนนะคะ จริงจัง มีความยุติธรรม มีความมั่นคง อาจจะเป็นคนที่ขวานผ่าซากด้วยนะคะ พูดจาอาจจะไม่ค่อยถนอมน้ำใจสักเท่าไหร่ แต่ว่าลึกๆในใจคนคนนี้เป็นคนที่มีความจริงใจคนหนึ่ง รักใครรักจริงคนหนึ่งนะคะ พลังงานของคุณเหมือนเป็นคนที่พูดเก่ง เป็นคนที่อารมณ์เย็นนะคะ แต่หากโมโหขึ้นมา ไม่พอใจขึ้นมานะคะ หรือว่าไม่สบอารมณ์ขึ้นมา จะนิ่ง จะเงียบ จะไม่พูดเยอะ ไม่พูดมากนะคะ รูดซิปปากคุณเลยในทันที แต่พลังงานของเขาเป็นคนปากร้ายใจดีนะคะ อาจจะดูเป็นคนดุเจ้าระเบียบจู้จี้จุกจิก แต่ถึงเวลาที่ทะเลาะกันมาจริงๆ คุณจะเป็นคนที่ใจแข็งมากกว่าเขา เขาจะใจอ่อนแล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนง้อคุณก่อนด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าตอนนี้เขา รับรู้ความเสียใจอะไรเกี่ยวกับคุณหรือว่าความเสียใจที่คุณได้รับก่อนหน้านี้นะคะ เขาได้รับความรู้สึกอะไรนะคะ ขอไพ่บอกทีตอนนี้เขารู้สึกหรือว่ารับรู้ในความรู้สึกของคุณตรงไหนนะคะ การไม่ยอมแพ้ของคุณนะคะ การต่อสู้ของคุณนะคะ ความเด็ดขาด ความจริงจังขึงขังที่มีในตัวคุณนะคะ ตัวเลือกทางเลือก การรอคอยการเฝ้าคอย ความเสียใจที่เขาได้รับรู้แล้วก็คืออารมณ์ที่ฉุนเฉียวของเขานั่นเองนะคะ The Devil กับ Queen ถือดาบเนาะ ความตรงเป๊ะ ความเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในความคิดของตัวเองนะคะ เอาตัวเองเป็นใหญ่ คำพูดอาจจะขวานผ่าซาก แคร์ความรู้สึกของคุณน้อยไปนะคะ ทำร้ายความรู้สึกของคุณจากคำพูดของเขา ความเสียใจที่เขาได้รับรู้แล้วก็คือความรู้สึกเจ็บปวดจากคำพูดจากการกระทำของคนที่รักที่หักหานน้ำใจกันนั่นเองนะคะ ความตรงเป๊ะตรงไปตรงมานะคะ บางครั้งก็ดีแต่ว่าถ้าตรงเกินไปจุกจิกจู้จี้เจ้าระเบียบเคร่งครัดกับคนที่รักมากเกินไปนะคะ บางครั้งก็อาจจะเป็น สิ่งที่ทำร้ายหัวใจทำร้ายความรู้สึกของคนที่รักก็ได้นะคะ คำพูดคำจาความเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในความคิดเชื่อมั่นในคำพูดของตัวเองมากเกินไปจนลืมรักษาน้ำใจของอีกฝ่ายนั่นเองนะคะ คำพูดของเขาก่อนหน้านี้หากว่าทิ่มแทงหัวใจของคุณอารมณ์ของเขาก่อนหน้านี้ที่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาสวิงไปมาเอาแต่ใจตัวเองนะคะ โกรธกันงอนกันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันขึ้นเสียงใช้อารมณ์ต่อกัน นั่นคือสิ่งที่เขารับรู้แล้วในตอนนี้นะคะ ความรู้สึกเจ็บปวดจากคำพูดจากการกระทำของคนที่รัก ไม่รักษาน้ำใจไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกแคร์หัวใจกัน ความรู้สึกนั่นเองนะคะ ที่ตอนนี้เขารู้ซึ้งแล้วว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดความในใจของเขากันนะคะ หากว่าตอนนี้เขารู้ซึ้งถึงความรู้สึกเจ็บปวดเสียใจจากคำพูดจากการกระทำที่เขาเคยทำร้ายหัวใจคุณ เขารับรู้ความรู้สึกนี้แล้ว เขาคิดยังไงหรือว่าเขาจะทำยังไงนะคะ เขาคิดยังไงหรือว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณไหมนะคะ ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ หากว่าเขารับรู้ถึงความเจ็บปวดที่คุณเคยได้รับนะคะ จากเขาตอนนี้เขาอยากบอกอะไรกับคุณไหม ตอนนี้เขาเริ่มเข้าใจแล้วนะคะ สิ่งที่คุณพูดคุณคุยกันตรงเป๊ะมากๆเลยเนาะ เป็นความรู้สึกของคุณ คำพูดคำจาของเขา บทสนทนานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้พูดได้คุยกัน ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วนะคะ ว่าคุณรู้สึกยังไง เวลาที่เขาพูดแบบไม่แคร์ความรู้สึกของคุณ พูดแบบห้วนๆ พูดแบบ พูดแบบห้วนๆ หรือว่าพูดแบบขวานผ่าซากกับคุณนะคะ เขาอยากจะบอกกับคุณว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงนะคะ การค้นพบความจริงทำให้เขารู้สึกเจ็บปวด หรือว่าความจริง ต่อหน้าเขา ความจริง หรือว่าความรู้สึกจริงๆที่เขาได้รับรู้ตอนนี้นะคะ ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวด ทำให้เขารู้สึกเสียใจนะคะ เขารักคุณนะคะ ชีวิตของเขาไม่เหมือนเดิม ถ้าไม่มีคุณนะคะ ตอนนี้เขาไม่สามารถอยู่ได้โดยที่ไม่มีคุณนั่นเองนะคะ ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปแล้ว เขาอยากให้ชีวิตของเขามีคุณนะคะ มีคุณตลอดชีวิตที่ไม่มีคุณก็คือเขาอยู่ไม่ได้นั่นเองนะคะ เขาเข้าใจแล้วความรู้สึกนั้นนะคะ การพูดการจาการทำร้ายน้ำใจการแคร์ความรู้สึกของคุณน้อยไป ทำให้คุณรู้สึกยังไงเจ็บปวดเสียใจกับการกระทำของเขาขนาดไหน ตอนนี้เขารับรู้ถึงความรู้สึกนั้นแล้ว ความเสียใจที่คุณเคยได้รับแล้ว เขาจะพยายามแก้ไขปรับปรุงแล้วก็ถนอมน้ำใจของคุณ แคร์ความรู้สึกของคุณให้มากกว่าเดิมนะคะ